มาสเตอร์ฮิจิริ สุดยอดจังเลย เธอทั้งเท่แล้วก็แข็งแรงมากด้วย น่าสินะ แข็งแรงก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแล้ว
調子どうだい退屈な毎日に並行してここに来たのかい。
เอาล่ะ สวัสดีครับ ทีนี้ตอนเราสู่ตอนที่ 4 แล้ววันนี้แล้ว โอ้ นี่ก็ผ่านมาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้แอบไปเก็บโปเกมอนไปเก็บ พับเพจจนครบแล้วตัวเนี้ย ตอนนี้ก็ดำเนินเรื่องต่อกันเลยดีกว่า ไปต่อเลยเชน อะไรวะ ไม่ เฮ้ย มีวัดวิวเลนอยู่ข้างหน้านี้ อ๋อ มาสเตอร์ฮิจิริ ปฏิบัติมนุษย์และโยไคเท่าเทียมกัน มาสเตอร์ฮิจิริ สุดยอดจังเลย เธอทั้งเท่แล้วก็แข็งแรงมากด้วย น่าสินะ แข็งแรงก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแล้ว เพราะ ถ้าตามหาพี่เหมือนกัน อาซึมิ ต้องการที่จะ battle อ่าฮะ รู้ไหมว่าพวกนี้โดนเก็บหมดเลย วิ่งได้ ไหนวิ่ง โดนเก็บเรียบแน่นอน ไหนวิ่ง น่าสินะ เอาไปเลย ให้ งานนี้ เชนนั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก เฮ้ย นายไปหาค่าเช็ดมาจากไหนเนี่ย ฉันอยากได้ค่าเช็ดเท่านั้นบ้าง นั่นดีนะ คิดเอาเองแล้วกัน ฟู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  ไม่มีอะไรแล้วมั้ง คงเหมือนเดิมแหละ เชนกลับมา อ่าฮะ เพลงวัดแล้วสิเนาะ เพลงที่คุณเคยนี่มัน เฮ้ยระวังสุสานนี่นะ มีโยคาอยู่แถวนั้นเลย ที่เจ้าจะกินมนุษย์ที่อยู่แถวนั้นน่ะ สุสานเหรอ โยไคที่นี่เหมือนก็จะ ติดตามท่านบิวคุเรนฮะ ได้ยินว่า พวกเขาจะไม่ติดตามพวก สาวก พระภิกษุพวกนักพระภิกษุแน่ๆ สุดท้ายโยไคก็ยังเป็นโยไคอยู่ดีนะ น้ำใสจังเลยฮะ น่าสิเนาะ อ๋อ ได้น้ำชาของเบียร์เลนด้วย อ๋อชาวพุทธเชื่อว่าบอกพวกเราว่า อ๋อของเราให้ไม่มีของเหลวหรือเนื้อ ต่องั้นพวกเราก็ยังจะทำอย่างนั้น ถึงแม้พวกเราจะเป็นโยไคก็เถอะนะ อ๋อคือห้ามทานเนื้อหรือของเหลวนั่นเอง แอลกอฮอล์อ๋อ แอลกอฮอล์กับคนกินเนื้อ การละครั้งหนึ่งมาแล้วมาสเตอร์เบียคูเลนนั้นถูกผนึกโดยมนุษย์ เธอต้องการที่จะทำให้โยไคและมนุษย์เท่าเทียมกันแต่เธอก็ถูกปฏิบัติเหมือนปีศาจที่อยู่เข้าข้างพวกโยไค มนุษย์และโยไค ฝั่งไหนน่าที่จะเป็นฝั่งที่ดีหรือฝั่งที่ชั่วร้าย นะสิเนาะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแหละ ป่า โอ้ ชัดเจนมากขนาดนี้ ถ้าสายฟ้าคูณสอง นานี้ว่าสะไม่ลืมเลย เกือบลืมเลยฮะ ตามหา เคียวโกะ หมาวัดก็อย่างนี้แหละ นาเซนเองก็อยู่ที่นี่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวบอกนะว่าโชต้องอยู่ที่นี่ได้
มันเป็นไปได้เป็นไปได้ อืม อืม ไม่
หัวแรง อิจิริน หาสเปซป้องกันไม่ได้ นี่ สถานีอิจิริน ได้อิจิรินเข้าตี มามุราสะกลับมาแล้ว ธาตุลม
โชว์โชว์ เฮ้ยโชว์อยู่แถวนี้อะต้องตามหาโชว์แล้ว10%นี่เขาได้10%นะก็ต้องตามหาโชว์ให้ได้ มิสจิเลีย อ๋อ อ๋อมิสจิเลียก็หายากเช่นเดียวกัน โอเค
เฮ้ยเจอฮิจิริเลยเหรอ อาจจะเป็นพรรคพวกใหม่ก็ได้ ชื่อ defense เพิ่มขึ้น และลมคูณ2ด้วย ใช้ลมเลย นานี้ ไม่ เฮ้ยโชว์ก็มา ไม่เชนอ๋อ เชน มีโฟดิ ไฟติ้ง ต่อสู้ จุดกระโหลกซะ Lightning Strike หนานี้แข็งแกร่ง ดีนะที่
อืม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  รักษาก่อนดิ
ใช้แล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย อ๋อ พักแป๊บนึงก่อนที่ นั่นนี่ พักอ่ะ อ๋อฮิวได้ด้วย นี่ อืม อืม ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง สุสาน ฉันเป็นผีดีนะ อ่า ทาเคโกะต้องการแบตเตอร์ มาโรโยมุ โยมุเหรอ อืม หยางเอเนจีแล้วกัน หยางเอเนจี ให้มานี่ ของเดิมของสเปกเตอร์ เอ ฉันจริงๆจังนะฉันเป็นผีดี ในตัวใหม่ด้วย อ๋อ โยชิกะ โยชิกะมันแค่ธาตุลมสินะ ธาตุลมเลย อืมอ่า โยชิกะ อืม โอตาสะ